เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้นี่อยู่ที่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ มาจอบไฮ่จอบนาพี่น้อง หลังจากที่แม่ยายโทรบอกพี่น้อง แม่ยายโทรบอก บอกว่าฝนตกแฮงว่าซั่น ฝนตกแฮง ฝนตกหนัก ก็เลยฟ้าวมาพี่น้อง ฟ้าวมาใส่ปุ๋ย ฟ้าวมาเตรียมโต มาจอบเบิ่งหั้นแหละ เผื่อว่าน้ำมันจะรั่วตรงไหนบ้างเนาะ กะมาเบิ่งกะสวยพี่น้อง สวยงาม วันนี้ก็วันที่ 15 เนาะ 15 สิงหาคม เนี่ย ไอ้แปลงนี้นะพี่น้อง แปลงนี้นะเป็นนาของผม คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้ อันนี้เป็นข้าวไอ้มะลิ มะลิ 105 พี่น้อง มะลิ 105 ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ว่ามันงามพี่น้อง มันงาม โดยเฉพาะตรงเนี้ย หม่องนี้เนี่ย มันงามพี่น้อง มันสวย เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำป่าอ้อยมันไหลผ่านลงมาตรงนี้พี่น้อง น้ำป่าอ้อยมันไหลผ่านลงมาตรงนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่ง พี่น้องสังเกตดู มันจะเขียว มันจะสวยเนี่ย แบบเนี้ย ผมว่าจะต้องได้ทำการตัดใบแล้วมั้ง ทำแบบเนี้ย เบิ่งทรงแล้วนี่ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ ปีนี้นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ คือข้าวนี่พี่น้อง ข้าวเนี่ย คือถ้าปีไหนที่น้ำท่ามันอุดมสมบูรณ์นี่พี่น้อง น้ำท่ามันอุดมสมบูรณ์เนี่ย โดยเฉพาะข้าวนาปีนี่ มันจะ เขาเรียกว่าต้นทุนมันจะน้อยลงพี่น้อง โดยเฉพาะในเรื่องค่าปุ๋ยเนี่ย ค่ากำจัดวัชพืชอีหยังพวกนี้ อันนี้นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย หว่านข้าวอย่างเดียว ยาก็ไม่ได้ฉีด ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ตอนนี้คือ เนี่ย ถ้าถามว่า ถ้าปล่อยแบบนี้เลย บ่ใส่ปุ๋ยสักเม็ด ก็ได้เกี่ยวคือเก่าพี่น้อง ก็ได้เกี่ยวคือเก่า แต่ทีเนี้ย คือถ้าเราใส่ปุ๋ยกระตุ้นไปในช่วงรับรวงนี่ มันก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิต แม่นบ่ แต่ทีเนี้ยมันจะไปลดต้นทุน คือเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยรอบแรก อันนี้นี่ผมก็ว่าจะใส่ ผมว่าสิมาอีกในช่วงไอ้ต้นเดือนกันยา ผมว่าสิมาใส่ปุ๋ยฮับฮวง น้ำก็ท่วมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูต้นว่ามันกลมหรือยัง เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เนี่ย ต้นมันก็ยังบ่ทันได้กลมดีพี่น้อง ยังไม่ทันได้กลมดี บ่ทันได้กลมดี มันยังแบนๆ อยู่ เป๋ๆ บ่แม่นแบนๆ เนาะ คือเป็นเป๋ๆ เป็นเป๋ๆ ยังไม่กลมดีเท่าไหร่ เพราะว่าคือไอ้ข้าวนาปี ข้าวมะลิ 105 นี่คือมันสิถอดฮวง ถอดรวงในช่วงไอ้เดือนตุลาพี่น้อง ช่วงกลางเดือนนั่นแหละ ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาเป็นต้นไปเนี่ย มันจะเริ่มถอดฮวง เพราะฉะนั้นนี่ คือกะมี FC บางท่านกะเพิ่นกะถามเข้ามา ถามเข้ามาเรื่องไอ้การใส่ปุ๋ยรับฮวงนี่แหละ เพิ่นว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้าวสายพันธุ์อะไรอะเนาะ เพราะว่าถามเข้ามาก็ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้บอกว่าข้าวสายพันธุ์อะไร แต่เพิ่นถามมาบอกว่า ไอ้ข้าวเนี่ย บางต้นมันก็กลม บางต้นมันก็ไม่กลม เพิ่นบอกว่าเราจะใส่ปุ๋ยรับรวงเลยได้ไหม หรือว่าจะรอให้มันกลมทั้งหมด อิหยังประมาณนั้น เอาจั่งซี้พี่น้อง เอาจั่งซี้ ผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น อันนี้มันเป็นข้าวมะลิ 105 พี่น้องสังเกตเบิ่ง ข้าวมะลิ 105 มันก็มีทั้งต้นที่สมบูรณ์ แล้วก็ต้นที่แคระแกร็น แม่นบ่ ต้นที่เหลือง แล้วก็ต้นที่เขียว เพราะฉะนั้นนี่ความสมบูรณ์เนี่ยพี่น้อง ความสมบูรณ์มันจึงแตกต่างกัน ข้าวที่มันสมบูรณ์เร็ว มันก็จะกลมเร็วพี่น้อง กลมเร็ว กลมนาน มีเวลาสะสมอาหารนาน ส่วนข้าวอันไหนที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ หรือว่าแคระแกร็นเนี่ย มันก็จะกลมช้า กลมช้า แต่ว่าถอดรวงพร้อมกันเด้พี่น้อง ก็อย่างเช่นยังไง อย่างสมมุติว่าข้าวที่มันสมบูรณ์เนี่ย มันจะเริ่มกลมตั้งแต่ปลายสิงหา กลมตั้งแต่ปลายสิงหา เดือนกันยาก็กลมทั้งเดือนนั่นแหละ แต่ข้าวอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ย เดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหายังไม่กลม นู่นมันจะไปกลมในช่วงปลายเดือนกันยาพุ้น ปลายเดือนกันยาพอกลมปั๊บเนี่ย กลมในช่วงปลายเดือนกันยาปั๊บ พอถึงกลางเดือนเนี่ย ตุลาถอดฮวงเลย นี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลที่ผมถึงบอกว่า ข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์เนี่ย มันส่วนมากมันจะกลมนาน พอมันกลมนานเนี่ยพี่น้อง พอข้าวอันไหนต้นไหนที่มันกลมนานๆ เนี่ย มันก็จะมีเวลาสะสมอาหารนาน มีเวลาสะสมอาหารเยอะ มันก็เลยทำให้รวงข้าวมันนี้ใหญ่พี่น้อง แบบนี้มันจึงมีส่วนเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ยรับฮวงน่ะ บางครั้งนะพี่น้อง บางครั้งเนี่ย เหมือนที่ผมบอกว่าต้องรอให้ข้าวมันกลมก่อน แต่ทีเนี้ยเราต้องดูหน้างานเด้พี่น้อง เฮาต้องเบิ่งหน้างานว่า อย่างสมมุติว่า ถึงต้นเดือน หรือว่าถึงกลางเดือนกันยาแล้วน่ะ บางต้นก็กลม บางต้นก็ยังแบนอยู่ ถามว่าเราจะใส่เลยไหม ใส่เลยพี่น้อง ใส่เลย เพื่ออะไร เพื่อเป็นการ เขาเรียกเพื่อเป็นการกระตุ้น เพื่อเป็นการเสริม เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าให้ข้าวเนี่ยมันได้มีเวลาสะสมอาหาร คือจั่งบางทีเนี่ย บางทีต้นข้าวอันไหนที่มันแคระแกร็นน่ะ ผมถึงบอกว่าไม่ต้องไปรอให้ข้าวมันกลมหรอก ใส่ก่อนไปเลย ใส่ก่อนไปเลย บ่ต้องไปถ่าให้มันข้าวกลม เพราะว่าข้าวนาปีน่ะเนาะ ถึงเวลาของมันน่ะ ไม่ว่าจะสมบูรณ์หรือว่าแคระแกร็น มันสิถอดฮวงอย่างเดียวเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ การใส่ปุ๋ยฮับฮวงน่ะ ผมถึงบอกว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัย แต่หัวใจหลักๆ เนี่ย ถ้าบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวง ใส่ปุ๋ยรับรวงก็คือต้องใส่ในตอนที่ข้าวกลม แม่นบ่ล่ะ ถ้าข้าวยังไม่กลม ก็ยังไม่ใช่ปุ๋ยรับรวง แต่ทีเนี้ยทำไมเราถึงใส่ เราก็ใส่เพื่อให้ข้าวมันได้สมบูรณ์ไงพี่น้อง ให้ข้าวมันสมบูรณ์ไง ไม่ใช่ว่าสิรอแต่ให้ข้าวกลม ข้าวกลมอย่างเดียว มันไม่ใช่พี่น้อง มันคือผมถึงบอกว่ามัน คืออย่างเฮาบอกว่าใส่ปุ๋ยฮับฮวงเนี่ย คือถึงกลางเดือนกันยาแล้วน่ะ ข้าวเนี่ยจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่นี่ต้องใส่เด้พี่น้อง ต้องใส่เด้ ไม่ใช่ว่าสิรอแต่ให้ข้าวกลม ข้าวกลมอย่างเดียว มันไม่ใช่พี่น้อง มันต้องดูหน้างานด้วย ดูระยะเวลา ดูสายพันธุ์ด้วย เพราะว่าก็คือว่าล่ะ คือมันเฮ็ดนาเนี่ย มันต้องสังเกตนะพี่น้อง มันต้องสังเกต มันต้องสังเกตดูว่าข้าวของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน มันเหลืองไหม แคระแกร็นไหม ปุ๋ยเฮาก็ต้องมาปรับ ถ้ามันเหลืองมากเนี่ย คือจั่งแบบเนี้ย มันเหลือง เห็นบ่ มันเหลืองใบชี้ตั้งแบบเนี้ย ยูเรียเนี่ย เราก็เพิ่มหน่อยพี่น้อง เพิ่มหน่อย แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าใบมันเขียวมันโค้ง ใบมันโค้ง ใบมันหนาอย่างนี้ นี่ แบบนี้นะ ยูเรียเฮาก็ลดแน่ แม่นบ่ล่ะ ถ้าใบมันเขียวเนี่ย ยูเรียเฮาก็ลดแน่ ถ้าใบมันเขียวเนี่ย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ยฮับฮวงก็คือกันพี่น้อง เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเดือนกันยาแล้ว คือเขาเรียกว่าปุ๋ยรับรวงเนี่ย ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือในช่วงกลางเดือนกันยายน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่า ข้าวของเราน่ะ มันสมบูรณ์สักแค่ไหน แม่นบ่ ถ้ามันแคระแกร็นเนี่ย ต้นเล็กๆ อยู่เนี่ย เฮาก็บ่ต้องไปรอฮอดเดือนกันยาดอกพี่น้อง ใส่ก่อนเพื่อกระตุ้นให้ข้าวมันได้สมบูรณ์แข็งแรง ให้มันมีลำต้นที่ใหญ่ ใบที่ใหญ่ เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยพี่น้อง พื้นฐานของต้นข้าวก็ ผมก็เคยบอกแล้วแหละว่า คือต้นใหญ่รวงก็ใหญ่ ต้นเล็กรวงก็เล็ก เพราะฉะนั้นน่ะ เราอยากให้ข้าวรวงใหญ่ พื้นฐานเราก็ต้องทำให้ต้นข้าวมันใหญ่ซะก่อนพี่น้อง ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่า คือถึงคุณจะใส่ปุ๋ยรับรวงสูตรดีแค่ไหน สูตรสูงสักแค่ไหน แต่ต้นข้าวคุณเล็ก ของคุณแคระแกร็นน่ะ สุดท้ายแล้วน่ะ ฮวงข้าวมันก็น้อยคือเก่า แต่ตรงกันข้าม ถ้าต้นข้าวใหญ่เนี่ย ถึงคุณไม่ใส่ปุ๋ยรับรวง คุณก็ได้รวงข้าวที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง การใส่ปุ๋ยนี่มันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่หน้างานเป็นหลัก เบิ่งความสมบูรณ์ของต้นข้าว ก็คือจั่งแบบเนี้ย เห็นไหม เหมือนแบบเนี้ย นาของผมเนี่ย เห็นไหม สวยไหมพี่น้อง มีหญ้าบ่ สวยไหม ผมก็บอกว่าสวยนะ เนี่ย ปุ๋ยไม่ได้ใส่สักเม็ดพี่น้อง หญ้ามีบ่พี่น้อง หญ้าก็ไม่มี เห็นบ่ ข้าวก็งาม เห็นบ่ ใบตั้งชี้ตรงเลยเนี่ย เห็นบ่ พร้อมที่จะกินปุ๋ยแล้ว เห็นบ่ แบบนี้แหละผมถึงบอกว่า การเฮ็ดนาพี่น้อง การเฮ็ดนา ถ้า เขาเรียกว่า หว่านถูกที่ หว่านถูกเวลา หว่านถูกจังหวะ มันจะเป็นการลดต้นทุนพี่น้อง แต่ถ้ามันหว่านผิดจังหวะปั๊บเนี่ย เราจะได้ไปแก้ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง สำหรับปีนี้ สำหรับใครที่พลาดแล้วก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ปีหน้าแก้ตัวใหม่ การเฮ็ดนาแก้ปีต่อปีพี่น้อง ปีนี้พลาด ปีหน้าแก้ตัวใหม่ โอเค เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม